วันนี้วันเกิดพี่หน่อย อายุ29 ปี ไปเรา
แก่แล้ว
เซอร์ไพรส์กันฮะ แก่เหรอ
ก็พี่หน่อยแก่จริงไหมล่ะ
เราจะซื้อก้อนใหญ่ก็กลัวแต่ไม่มีคนกินเท่านี้แล้วกัน สมกับคนชอบกินชาเขียวชาเย็น
อันนี้ชานมค่ะ
No หนู แน่
ไม่เป็นไรพี่หน่อยเป็นคนสกปรก
นี้
ไปเอาจานมา
พี่หน่อยเป็นคนสกปรก
ไปเอาจานมาให้ไม่ต้องอลินให้พี่เล็กจับ
นี่อย่างนี้
อย่างละสองอย่างละสองเอา หัวชนกัน อย่างละสอง
โอเค นี่อ่ะ ใส่ไป
อ่ะ
อืม
โอเค ได้จะได้สวยๆอ่ะพี่เล็กจุดให้หน่อยเร็ว
มาจุดให้
เร็ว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 
เดี๋ยวหนูจุดเอง
อ่ะ
เดี๋ยวเขาจะไปเซเว่นซะก่อนเล็กดูดิพี่หน่อยไปยัง
เดี๋ยว พี่หน่อยจะไปเซเว่นแล้ว
พี่เล็กไปดูดิพี่หน่อยไปยัง
พี่เล็กไปดูพี่หน่อยดิ
ยังยัง
อย่าให้พี่หน่อยเห็นนะ งั้นแผนแตกเลยนะ
ยังมาเลยเออ
อย่าเพิ่งจุดไม่ทัน
ยังไม่ได้ยังจุดอยู่อันเดียวอยู่เลย จุดไม่ติดอ่ะพี่เล็กช่วยด้วย
พี่เล็กเร็วๆโอ้ย
เอานี้หมด
19 สิงหา66
เฮ้ยคุณลุง
อุ้ยนี่หมดแล้วอ่ะ
เอาเทียนต่อ โอ๊ย
ใคร ใคร
ใคร ใคร
คุณหนู
อาลินเอาประตูไปทับหัวคุณลุงทำไม
ไป
พี่เล็กมา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะ สุขสันต์วันเกิดพี่หน่อยพี่หน่อยเป่าด้วยมีความสุขมากนะหน่อยว่าแข็งแรงเฮงๆรวยๆอ๋อคุณครูเขาบอกให้ใช้พัดไปเอาสมุดมาให้พี่หน่อยพัด ข้างในเดี๋ยว มัน
เออ
อ๋อเป่าอ่ะพี่หน่อยเป่ากับอารันอธิษฐานให้อยู่กับอารันยันบวช เย้
ครับ
ครับไปรับพรจากคุณปู่เอาวันเกิดหน่อยปู่อวยพรหน่อยค่ะ อ่ะอวยพรหน่อยหน่อยค่ะปู่
มีเค้ก
เร็วรับคำอวยพรจากคุณปู่หน่อย
อวยพรด้วยกันเป่าด้วยกันแล้วเร็วๆ
เดี๋ยวให้คุณปู่อวยพรนะอายุเท่าไหร่แล้วหน่อย
อะไรแล้ว
29
29
อ้าว 29
แก่แล้ว
29แล้วยังไม่30ก็ยังไม่มากเนอะปีนี้ก็ยังเจริญรุ่งเรืองได้เยอะ ขอให้ ประสบความสำเร็จเก็บเงินเก็บทองซื้อที่ดินได้เยอะๆเนอะ แล้วก็กลับลาวก็ เจริญรุ่งเรืองถ้าจะกลับมาไทยก็ยินดีต้อนรับ ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็
แฮปปี้เดี๋ยวฉี่ที่นอน
สุขภาพแข็งแรง
อะไร
ทางครอบครัวทางลาวก็ขอให้ราบรื่นนะครับ
โอเคขอบคุณมากนะดูแลน้องอย่างดี ดูน้องไปยันบวชไป ไปเอา จานมาตัดเค้กฮะเล็กเล็กอวยพรพี่หน่อยเด้
โอ้
นะ
อวยพรตั้งแต่เช้าแล้ว
อันเล็กอวยพรเป็นว่าอวยพรเหรออวยพรว่าอะไรอวยพรเล็กว่าอะไรอวยพรพี่หน่อยว่าอะไร
เดี๋ยวได้พอ
เค้กเป็นนม
<laughs> ให้สวยขึ้น
อยู่ด้วยกันให้สวยๆขึ้น
อาลีนอวยพรพี่หน่อยหน่อย
เค้กอันนี้ชานมอันนี้ชาเขียว
โอ้โห
อวยพรพี่หน่อยหน่อยอวยพรพี่หน่อย
ขอให้พี่หน่อยสุขภาพแข็งแรง
เออ
ขอบคุณครับ
แล้วขอให้หัวไม่แบบว่า
ไม่เกี่ยวแล้ว
อ้าวกินเค้ก Happy birthday to you
มีฉลาม
เค้กสมกับที่ชอบเลยชาเอ้ยชาเย็นชาเขียวเป็นไง
ไปอาบน้ำเลย
ไม่
เค้กชาเย็นชาเขียวสมใจนะ
ไม่
ไปเอาช้อนมา
ไปช้อน
เบ๊เบ๊
เดี๋ยวกางเกงหลุดนะ
ไปด้วย
เอาไปไป
แฮปปี้กินเค้กเปล่า
พี่เลย